สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามผมนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปมาทานข้าวข้างบ้านเหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าหากว่าคลิปถัดๆไปเนาะอาจจะมีออกไปถ่ายข้างนอกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนี่ก็จะมาทานส้มตำนะครับนี่ครับเป็นไลฟ์สไตล์ของผมเนาะทานส้มตำแล้วก็พวกปลาวันนี้ก็มีปลาหมึกทอดด้วยปลาหมึกไข่นะครับแล้วก็ปลาดุกแล้วก็มีหมกหน่อไม้จากคลิปนั้นนะ ยังไม่หมดเลย <laughs> คือมันยังไม่เสียนะคือเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะแล้วก็เอามาอุ่นทานได้ครับทีนี้ก็จะมีข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะครับมีกระติบข้าวใส่ข้าวเหนียวเหมือนเดิม นะครับ เริ่มกันเลยหิวข้าวมากวันนี้เป็นวันหยุดนะวันนี้เป็นวันแม่นะครับ12สิงหานะใครที่ เป็นคุณแม่ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขสุขสมหวังแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยเนาะเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ โอเคสมดังหวังทุกคนนะครับเรามาทานข้าวกัน วันนี้ มะละกอ ตำใส่มะกอก นะครับตำใส่มะกอก คือถ้าเป็นแบบมะกอกเนี่ยเป็นอีสานเลยครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่ก็ไปเก็บ ตามห้วยไร่นะครับมะกอก ฟินครับ ดูครับ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้คุณน้าทำมาให้ ตอนกลับบ้าน อยู่ได้เป็นเดือนนะเพื่อนๆหมกหน่อไม้เนี่ย ใส่ช่องฟรีซไว้ผมทำบ่อย แบบว่าน้าทำมาให้ใช่ไหมเรากลับบ้าน เราเอามาที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้ว <coughs> เก็บใส่ช่องตู้เย็นอะเนาะช่องผักอะ อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ ผมมาอุ่นยังไม่มีกลิ่นเลยครับ อร่อยครับ ลำบากมาก ตอนเด็กอะ อยากกินขนมเนี่ยไม่ได้กินนะ ยากมากจะได้กินขนมอะเงินไปตัดผมอะจำได้ว่า ตอนนั้นอะ ไปตัดผมอะ ตัดผม เท่าไหร่วะ รถผ่านนะเสียงรถหน่อย ตัดผม5 บาท5 บาท ตัดผมทรงนักเรียนนะ ตัดผมทรงนักเรียน5 บาทเพื่อนๆ คือ ขนาด5 บาทอะ ค่าตัดผมยังไม่มีเลย ขอเงินแม่เนี่ย เข้าใจเลย แม่ไม่มีตังค์ ไปให้เงินไปตัดผมอะจริงเงิน5 บาทสมัยก่อนอะเยอะจริง แล้วได้เงินไปโรงเรียนตอนมัธยม2 บาท ได้ประถมดิประถม2 บาท แต่ก็ผ่านมาได้นะ อยากกินขนมต้องรวมเงินกับเพื่อนอะ รวมเงินกันไปซื้อ อยากกินส้มตำ ส้มตำเขาขาย2 บาท อันหนึ่งอะถุงหนึ่งอะบาทเอ้ย2 บาท 5 บาทหรือเปล่า จำไม่ได้ประมาณ5 บาท <coughs> ต้องรวมเงินกันอะ ไปซื้อกิน จริง บางวันอะเงิน2 บาทไปโรงเรียนบางวันก็ไม่ได้นะ แม่ไม่มีเงินให้ ก็ไปแบบ ไปกินข้าวกลางวันโรงเรียนอะ น้ำก็เป็นน้ำกรดอยู่โรงเรียนเนาะ เราก็ยังโตมาได้ พูดถึงเรื่องทำนาทีนี้ ทำนาเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีเครื่องจักร และบ้านต้นอ่ะ เขาไม่หว่านเอา เขาจะดำ ที่นครพนมนะ บ้านต้นอยู่นครพนมนะ <laughs> เขาจะหว่านเอา เวลา มันก็จะมีขั้นตอนนะเวลาทำ เอาข้าวมาแช่ก่อน ให้มันรากมันออก ค่อยไปหว่านเป็นตะกร้าเป็นกล้าเป็นต้นกล้า หว่านติดติดกันเลยนะต้นกล้าที่ประมาณแปลงเล็กๆหลังจากนั้นก็ต้องถอนพอมันโตแล้วก็ถอนทีละต้นอะถอนจับกำแล้วก็ถอน จับถอนหลายๆต้นได้กำหนึ่งถอนไปเรื่อยๆเป็นมัดๆน่าจะเคยเห็นนะ หลังจากนั้นก็แบกเอาไปกระจายที่ทุ่งนา ก็มีคนไถนา ไถ ก็เป็นรถ ไถแหละแต่มันเป็นรถไถเดินตาม เสร็จปุ๊บก็ หลังจากนั้น เนาะผู้ชายก็จะไถนาผู้หญิงก็จะถอนกล้าอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ไปดำผู้หญิงก็ไปดำผู้ชายก็อาจจะดำมาช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน้าที่เขาก็จะเป็นไถนา พอดำนาเสร็จใช่ไหม ก็ต้องรอแบบถ้ามีหญ้าขึ้นก็ต้องไปจัดการหญ้าแล้วก็ รอข้าวโตก็ต้องเกี่ยวเนาะเมื่อก่อน เกี่ยวแบบมือนะ เกี่ยวมือ เกี่ยวเสร็จปุ๊บก็ต้องมัดเป็นมัดมัดเนาะมันหลายขั้นตอนมากอะ มัดเป็นเฟืองอะเฟืองข้าว ที่เกี่ยวไว้ แล้วก็แบก ข้างละ10เขาเรียกว่าคนอีสานเขาเรียกเป็นมัด เป็นโคนนะ เฮ้ย10มัดไม่โคนโคนไม่ใช่ ข้างนี้10ข้างนี้10ข้างนี้5ข้างนี้6บ้างแล้วแต่ข้าวหนักข้าวเบา คือ มันร้อนมากเพื่อนๆร้อนแล้วแบกข้าวมาที่ลานข้าวแล้วมันไกลประมาณ500-600 เมตรบางทีอ่ะ โหไกลมากเหนื่อยอ่ะ คิดไปแล้วก็รู้สึกว่า ลำบากมากตอนนั้น แต่เราก็เก่งเราผ่านมาได้ แบกมาก็ต้องมาสีแบบบางครั้งก็ตีเอา แบบมือแบบทำแบบแมนนวลอ่ะคนทำอ่ะตีเอา พัฒนาขึ้นมาหน่อยก็เป็น เครื่องหมุนเนาะ เอามัดข้าวใส่เข้าไปมันก็จะหมุน ข้าวออกมา พอข้าวออกมาปุ๊บ ก็เอาใส่กระสอบ พอใส่กระสอบเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นข้าวขายจะเอาไปขายเลยก็ได้ แต่ถ้าข้าวกินหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ตากให้แห้ง ที่เขาเห็นในคลิปที่เขาเอาข้าวมาตากบนถนนนะ อันนั้นก็เกินไปนะตากบนถนนนะ เอาข้าวมาตากแล้วก็แห้งแล้วค่อย เอาใส่กระสอบขึ้นเล้า เฮ้ย โฟ ออกไปเลย ดื้อมากนะ เลี้ยงหมา อะไรต้องตีมันก่อน ดื้อเลย แบกขึ้นเล้าทีนี้โอ้ยแล้วค่อยเอาไปสี เอาให้ลงสีข้าว มอมแมมมากอู้หู ต้องอาบน้ำแล้ว คิดดูสมัยนั้นอะ เหนื่อยมาก กินข้าวก็กินตรงทุ่งนาเลย บางทีชีวิต เป็นละครบทหนึ่งได้นะชีวิตเรา <laughs> ก็เป็นชีวิตทุกคนนะตอนสมัยนั้น มันก็มีลำบากมีความสุข ก็จะมีเรื่องมีความสุขเข้ามานะ ขนาดลำบากขนาดนั้นเราก็ยังมีเรื่องยิ้มมีเรื่องมีความสุขได้นะ ความสุขมันอยู่รอบตัวเราเอง ทำนาสมัยก่อน ลำบาก สมัยเนี้ย มันดีขึ้นเยอะแล้ว ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนอะไรก็ต้องคนเนาะ ไม่ได้มีเครื่องจักรมาทุ่นแรงแบบเบาแรงเราอะไรอย่างเงี้ย ทำนาเสร็จก็ต้องไปหาปูหาปลามากิน ไม่ค่อยได้ไปตลาดอ่ะ <laughs> คือน้อยมากที่จะได้ไปตลาดไปซื้อกับข้าวอ่ะตรง กับข้าวในบ้านก็ไม่กี่อย่าง ต้องกิน มาม่าบ่อยมากอ่ะ กินมาม่าต้มมาม่าบ่อย คือเราไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ กับข้าวอ่ะ ข้าวมันมีอยู่แล้วเนาะ เพราะเราทำนา ข้าวมันไม่ได้แบบอดอยากอยู่แล้วครับ ข้าวอย่างเดียวนะ <laughs> แต่กับข้าวอ่ะ กับอ่ะ มันไม่ค่อยมี บางทีก็ต้มมาม่ากินบ้างอะไรบ้าง ต้มมาม่ากินบ้าง จะหาความสุขได้ หาความสุขได้ มันก็คือความสุขรอบๆตัวเราเนาะ ปลาหมึก ที่ทำให้กินให้หมดอ่ะ ไม่มีใครกินหรอก ตอนนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ นั่งข้างบ้านได้หน้าบ้าน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ถ้าอยากจะให้พูด อะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลย หรืออยากจะให้ไปออกไปทำคลิปข้างนอกบ้างหรืออะไรบ้างก็แนะนำได้คอมเมนต์ได้นะครับ เสียง เขาก่อสร้าง เสียงมันเข้ามาแน่นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ก่อนนะอยากรู้เรื่องชีวิตต้นสมัยเด็กที่เล่าให้ฟัง มันเหนื่อยมันรันทดอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆก็ได้เนาะ อาจจะอยากให้เล่าว่าตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยผ่านอะไรมาบ้าง จนถึงมาเป็นเราในวันนี้นะมันเยอะมากๆเลยเป็นเด็กบ้านนอกแบบ บ้านนอกจริงๆอ่ะ original อ่ะ ชีวิตอยากรู้ว่าชีวิตเด็กบ้านนอกมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์ ได้เลยเนาะ คือตอนเนี้ย มีคนมาพูดว่า สมมตินะมีคนมาพูดว่าไอ้บ้านนอกไอ้เด็กบ้านนอกอย่างเงี้ยไม่โกรธนะผมไม่โกรธเลย ผมภูมิใจมากกว่า นะครับคือเดินมาพูดเลย นี่เด็กบ้านนอก ไอ้บ้านนอก ก็เราอยู่บ้านนอกจริงๆอ่ะเราไม่โกรธอ่ะ พูดได้เลยอ่ะเราชอบ <laughs> ไม่ใช่คำด่า เป็นคำชมที่ชอบอย่างนั้นบ้านนอกแล้วไงอ่ะ เราก็เป็นบ้านนอกจริงๆอ่ะ คือไม่โกรธนะใครจะว่าเราบ้านนอกอ่ะ ไม่โกรธ มันคือเป็น รากเหง้าของเราที่เราอยู่แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเนาะ เราก็เลยไม่โกรธไม่อะไร อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ยังไงซะ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้ามาทำคลิป ดีๆให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ